ผ่านไปแค่สามมื้อจ้ะพี่น้องคะงอกเร็วคักเนาะจ้า ผักปลอดสารพิษจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะน้องพิมพ์สิตัดเอาไปเฮ็ดเมนูนึ่งปลาเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วกับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า มื้อนี้นะคะน้องพิมมี่มากับบรรยากาศแสงแดดเจิดจ้าเนาะจ้าพี่น้องค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเนาะจ้า เจ็ดสิบสาม ฟาเรนไฮต์เนาะค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐเวสต์เวอร์จิเนียจ้าพี่น้องค่ะ อากาศกำลังดีค่ะก็บ่ถือว่าร้อนอ้าวหลายปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้จ้าหลังจากที่ลูกชายนอนเว็นแล้วนะคะน้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องค่ะ เข้าสวนผักอีกคือเก่าจ้า เข้าสวนผักไปเก็บผักกะหล่ำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ผักกะหล่ำตอนนี้พร้อมที่สิเก็บแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะจ้า เดี๋ยวน้องพิมมี่สิเอามาเฮ็ดเมนูนึ่งปลาจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องเข้าสวนผักไปเก็บผักนำกันเนาะจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ สำหรับแปลงผักของน้องพิมมี่ก็มีอยู่สองส่วนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นส่วนที่เอาลงในแปลงผักแปลงใหญ่จ้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนาะจ้าก็สิอยู่ในกระถางจ้ะพี่น้องค่ะ ผักที่อยู่ในกระถางเนาะจ้า บางกระถางจ้ะน้องพิมมี่บ่ได้ปลูกค่ะพี่น้องค่ะ เขาเกิดขึ้นมาเองจากปีที่แล้วเนาะจ้า นี่ค่ะ เบี้ยผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นเมล็ดที่อ่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่ากระถางนี่ก็คือปลูกต้นใบแมงลักมาแต่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะพอถึงหน้าหนาวหน้าหิมะน้องพิมก็เอาเก็บเข้าในบ้านจ้ะ พอหน้าร้อนนะคะ เอาออกมาเขาก็งอกแบบนี้จ้ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องอ่าลงเมล็ดยากเนาะจ้า อันนี้นะคะก็เป็นเบี้ยจากปีที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะที่เกิดขึ้นจากกระถางหนึ่งเนาะจ้ะน้องพิมก็ได้ทำการแยกออกมาจ้ะพี่น้องคะเป็นต้นโหระพาจ้า กำลังงามเนาะค่ะ ต้นผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักจ้ะพี่น้องคะยอดอวบๆงามๆเนาะจ้าจักหน่อยน้องพิมก็เด็ดไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง สะออนความงามของเขาจ้า สำหรับมุมนี้เนาะค่ะ เป็นมุมของผักกะเพราจ้ะ ผักกะเพราล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องคะ เขาก็สิมักลักษณะร่มๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ น้องพิมได้ทำการนะคะ เด็ดยอดไปผัดแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เคล็ดลับของน้องพิมนั่นก็คือการที่เอาเปลือกไข่เอาไข่ใส่เด้อจ้ะพี่น้องคะ แตกยอดแตกใบงามซะเหลือเกินจ้า ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อค่ะ ผ่านไปบ่กี่อาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องคะ ต้นสะระแหน่เนาะจ้ะ ที่น้องพิมเอาใส่กระถางนี่เนื่องจากว่านะคะ น้องพิมทำการเลี้ยงให้เขาแตกยอดออกหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องคะ พอถึงหน้าใกล้ถึงถึงหน้าหนาวจ้ะ น้องพิมสิทำการเอากระถางใหญ่ตัวนี้เนาะค่ะ เอาไปลงในดินจ้ะพี่น้องคะ แล้วพอปีถัดๆไปเนาะจ้ะ เขาก็สิงอกขึ้นมาเองจ้า นี่คือตัวอย่างใบสะระแหน่จ้ะ ที่น้องพิมทำการเลี้ยงใส่กระถางให้เขาใหญ่แล้วเนาะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาลงดินแบบนี้ค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดให้เขาแตกยอดออกหลายเนาะค่ะ การเฮ็ดสวนผักก็คือการลองผิดลองถูกเนาะจ้ะพี่น้องคะ การทดลองก็ว่าได้เนาะจ้ะ น้องพิมได้ทำการปลูกผักบุ้งจ้ะพี่น้องคะ ลงแปลงผักใหญ่หลังบ้านเนาะจ้ะ ปรากฏว่านะคะ เขางอกขึ้นมาแล้วก็ต้นแคะแกนจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมคิดว่านะคะ เขาคือสิบ่พอน้ำเนาะจ้ะ พิมก็เลยได้ไอเดียได้ความคิดจ้ะพี่น้องคะ การที่เราปลูกใส่กระถางแนวนี้เนาะจ้ะ แล้วก็รดน้ำทุกมื้อทุกเช้า เที่ยงแลงก็ว่าได้เนาะจ้ะ เนื่องจากว่าผักบุ้งเป็นผักชนิดที่มักน้ำจ้ะพี่น้อง ผ่านไปสามมื้อจ้า เบิ่งเขางอกออกมาพี่น้องคะ ได้ผลคักอีหลีเนาะจ้า คันเอื้อยอ้ายคนใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ การปลูกผักบุ้งใส่กระถางเนาะจ้ะพี่น้องคะ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอจ้ะพี่น้อง งามซะเหลือเกินจ้า เดี๋ยวเข้าไปต่อกับบรรยากาศทางในสวนผักกันเลยจ้า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปนำเนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นมักสวนผักเนาะจ้า สำหรับผักสลัดเนาะจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมก็ได้ทำการนะคะ อ่า เก็บกินหลายเติบหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ แบ่งปันเพื่อนบ้านนำเนาะจ้ะพี่น้องคะ สำหรับ อ่า ผักสลัดเนาะจ้ะ น้องพิมสิทำการจ่งไว้แถวหนึ่งจ้ะพี่น้องคะ เพื่อที่สิเอาไว้ถ้าเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ถ้าเขาออกดอกนะคะ เดี๋ยวน้องพิมสิพาเก็บเมล็ดพันธุ์ผักสลัดอีกต่างหากเนาะจ้ะ เอาไว้ปลูกในปีหน้าจ้า ตื่นตั้งแต่เช้าๆพู้นจ้ะพี่น้องคะ มาลกหญ้าบักถั่วเนาะจ้า นี่คือถั่วของฝรั่งจ้ะพี่น้องคะ กำลังงามเนาะจ้า พิมคิดว่าบ่เกินสองอาทิตย์นะคะ ก็สิได้ออกหมากให้เก็บแล้วจ้า ต้นพริกปีนี้เนาะค่ะก็บ่ปลูกหลายจ้าเนื่องจากว่านะคะแช่แข็งตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะจ้า ต้นมะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สามสี่ต้นเนาะจ้าพอได้ใส่ตำบักหุ่งจ้า ผักหอมป้อมจ้าแล้วก็ผักชีจ้ะพี่น้องค่ะ งามหลายจ้า สำหรับแปลงนี้เนาะค่ะเป็นดอกไม้จ้ะพี่น้องค่ะดอกทานตะวันเนาะจ้ะพ่อบ้านเพิ่นปลูกไว้เพื่อความสวยความงามจ้ะพี่น้องค่ะ เอาไปใส่แจกันเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งข้างบักถั่วน้องพิมมี่จ้า นี่คือถั่วฝักยาวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะพันธุ์มาจากอุบลราชธานีเลยเนาะค่ะหน่วยขาวๆนวลๆน่ะจ้ะพี่น้องค่ะน้องพิมคิดว่านะคะปีนี้เขาก็คือสิงามให้ได้กินหน่วยอยู่เนาะจ้า นี่คือลักษณะข้างถั่วจ้ะพี่น้องคะน้องพิมได้ทำการนะคะใส่เหล็กสามเหล็กเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ผูกด้วยตาข่ายจ้า นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะจ้าเป็นข้างถั่วที่ถือว่าแบบง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วจ้าพ่อบ้านเพิ่นก็ซอยเฮ็ดนำเนาะค่ะ ออกดอกแล้วจ้ะพี่น้องคะนี่คือบวบฝรั่งเนาะจ้า หรือว่าบักสควอชซูกินี่จ้ะพี่น้องคะ บ่เกินอีกสองอาทิตย์เนาะจ้าก็คือสิได้เก็บหมากแล้วจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้สี่ห้าขุมเนาะจ้า ส่ำนี้ก็สิกินบ่หวาดบ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องคะงามหลายจ้า นี่คือต้นใบแมงลักจ้ะพี่น้องคะหรือว่าผักอีตู่เนาะจ้า น้องพิมพ์ทำการปลูกหลายจ้ะปีนี้เนื่องจากว่านะคะสิเฮ็ดวิธีการถนอมอาหารไว้ถ้ากินข้ามปีเนาะจ้า มีแต่ใบงามๆต้นงามๆจ้า กะโพดงามหลายจ้าผักอ่าบรอกโคลีจ้ะพี่น้องคะน้องพิมพ์ปลูกจากเมล็ดเนาะจ้า เบิ่งใบของเขามีแต่อวบๆจ้ารอเขาออกดอกเนาะจ้าเดี๋ยวน้องพิมพ์สิพาพี่น้องมาเก็บค่ะ นี่คือกะหล่ำจ้ะพี่น้องคะ ปลูกไว้สี่ห้ากอจ้ะพี่น้องงามคักจ้า เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายจ้ะพี่น้องคะใช้เวลาบ่โดนเนาะค่ะเขาก็ออกหัวออกดอกให้กินแล้วเนาะจ้า เนี่ยค่ะ ผักปลอดสารพิษจ้ะพี่น้องคะบ่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะจ้า ต่อมาเนาะจ้าอัปเดตเป็นผักกาดขาวจ้ะพี่น้องคะ ผักกาดขาวนะคะกำลังทำการห่อโตอยู่เนาะจ้าตอนนี้ มีแต่ช่อใหญ่ๆดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องคะนะ น้องพิมพ์ปลูกเองกะ ดีใจภาคภูมิใจเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นสวนผักจากเหื่อจากแฮงจากมือเจ้าของปลูกเนาะค่ะ ปรากฏว่าเขางามหลายเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังห่อเนาะจ้า เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะน้องพิมมี่สิพาพี่น้องมาเก็บผักกาดขาวเด้อจ้า ต้นหอมจ้าพี่น้อง พ่อบ้านบอกว่าอย่าฟ้าวเก็บเด้อต้นหอมชนิดนี้ เอาไว้ถ้ากินหัวว่าซั่นนะคะน้องพิมมี่แล้วว่าสิเอาใบไปคั้นส้มอยู่เนาะจ้าพี่น้องคะ แต่ว่าก็เก็บได้บางส่วนจ้าพี่น้องค่ะเอาใบไปคั้นส้มเนาะคะที่เหลือก็ กินหัวของเขาเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องได้ละค่ะ ผักกะหล่ำสวยๆเด้อจ้าผักปลอดสารพิษจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะน้องพิมพ์สิตัดเอาไปเฮ็ดเมนูนึ่งปลาเนาะค่ะ ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนที่ให้การติดตามและก็รับชมเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่จ้า สวัสดีค่ะ